สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องค่ะทุกคนคะ เป็นไงล่ะ <laughs> เมื่อกี้บอกว่าจะไม่เดินมาที่เขตพระราชฐานชั้นในใช่ป่ะ โอ้โห มัน เดี๋ยวเขาจะน้อยใจไง ก็ต้องเดินมาให้ครบใช่ไหมพอดีจังหวะพอดีนะคะ เมื่อกี้มันไปคัดเอ่ออย่างที่บอกนะคะ ช่วงเนี้ยเอ่อ memory กี้นี่เต็มแล้วเต็มอีกเต็มแล้วเต็มอีกนะคะ จนแบบว่าบางทีพออัดอัดไปเนี่ย ตัดไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่เมื่อกี้เนี้ยเหมือนกี้จะไปหยุดอยู่ตรงบริเวณแถวๆตรงหน้าพระที่นั่งเอ่อตรงพระพาติมุกใช่ไหมแล้วก็ตรงบริเวณหน้าพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาท กี้กำลังพูดถึงเมื่อกี้นะคะ ตอนหนึ่งทับสองอ่ะลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า ไม่มีการใช้โปรแกรมตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะกี้รู้สึกว่าบางทีแบบบางอย่างเราอยากจะ สิ่งที่เราพูดอ่ะมันก็ไม่มีอะไรต้องแก้ไขไงเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ลงให้เห็นเลยว่าเรามาเดินในสถานที่จริงนะคะ แล้วเราก็เห็นว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นอย่างที่กี้เห็นด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าคือถ้ามันไม่อะไรจริงๆอะกี้จะไม่ค่อยอยากใช้เลยโปรแกรมตัดต่ออะไรเนี่ยนะคะ มันเสียเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมานั่งนู่นนี่นั่น นอกจากว่าบางคลิปหรือบางตอนที่แบบว่ากี้จำข้อมูลอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วบอกว่าจะขึ้นซับให้อย่างเงี้ยถึงจะใช้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยอะค่ะนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคลิปไหนรู้สึกแบบบรรยากาศมันวังเวงเหลือเกินก็อาจจะมีลงเสียงเพลงคอคอให้บ้างก็แล้วแต่ให้มันเข้ากับสถานการณ์ก็ว่ากันไป แต่ถ้าโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยนะคะ กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนเมื่อกี้กี้พูดถึงเรื่องว่าตอนเมื่อกี้ที่มันตัดไปนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูให้มันต่อเนื่องกันนะคะ ก็จะรู้ว่ากี้พูดถึงเรื่องว่า เอ่อที่สมุทรปราการเมืองโบราณเนี่ยนะคะเขามีการจำลองสถานที่สำคัญสำคัญของในประเทศไทยกี้คิดว่าเขาน่าจะจำลองของประเทศอื่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเมืองโบราณยังไม่ได้เข้าไปเลยนะจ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 ะยังไม่ได้ไปสักทีนะคะ ติดนู่นติดนี่อยู่นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เขามีการจำลองไอ้พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาท ละครไปถ่ายบ่อยนะคะละครไปถ่ายบ่อย โดยจริงๆแล้วเนี่ยข้างในอ่ะเขาเหมือนกับว่า เขาให้เราเข้าไปได้มั้งถ้ากี้จำไม่ผิดนะเขาเขานั้นที่กี้ไปอ่ะคือเขาให้เราเข้าไปได้แหละแต่ว่า บางจุดเหมือนจะไม่ได้หรือบางที่อ่ะเขาไม่ได้ให้เราขึ้นไปเหมือน พระบาทเขาจำลองเขาจำลองพระบาทสระบุรีใช่ไหมเหมือนมันไม่ให้ขึ้นไปหรือไงเนี่ยแหละ คือคล้ายๆเหมือนไม่ให้เข้าไปข้างในอ่ะนะคะแต่ว่าไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ากี้ไปพระบาทสระบุรีของจริงมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปอีกนะคะทุกคนคอยติดตามชมแล้วกันนะคะเดี๋ยวกี้จะพาไปกราบพระบาทอีกนะคะ อย่างน้อยปีนึงขอให้ได้ไปสักปีละครั้งนะคะประมาณนี้ปีที่แล้วไปมาแล้วเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะไปอีกเดี๋ยวรอชมว่าจะไปเมื่อไหร่นะคะ ก็ถ้าอยากจะดูความแบบ สมจริงสมจังนะคะของพระที่นั่งต่างๆที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องไปดูที่เมืองโบราณก็ได้อยู่นะคะคือส่วนตัวแล้วเนี่ยคือกี้แบบ ดูหนังเยอะไงเป็นคนดูหนังเยอะ ชอบดูภาพเก่าๆบ่อยหรือว่าชอบดูเรื่องอะไรพวกนี้เยอะๆบางทีเวลาเราไปในสถานที่ที่มันเป็นแบบโบราณสถานที่มันเหลือแต่รากฐานอ่ะบางทีเราก็เลยอาจจะดูออกไงว่าเฮ้ยอันนี้มันจะต้องเป็นสไตล์นี้สไตล์นี้สไตล์นี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าต้องยกยกยกแบบคือต้องยกนิ้วแบบหลายๆนิ้วให้ท่านมุ้ยเลยนะคะตอนที่ท่านท่านทำหนังเรื่องสุริโยไทยกับเอ่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะคือฉากที่ท่านทำอ่ะมันเป็นฉากที่มีการ research มาแล้วใช่ไหมคะจาก ผู้ที่มีความรู้ต่างๆมาช่วยช่วยท่านทำหนังในเวลานั้นอ่ะเราเลยได้เห็นว่าพระราชวังจริงๆเนี่ยสมัยโบราณมันเป็นยังไงนะคะอย่างเอาง่ายๆอย่างเอ่อตำหนักมเหยงอย่างเงี้ยนะคะมันจะ เป็นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ บุเรงนองใช่ไหมที่ตอนนั้นที่เขายกทัพเข้ามาในอยุธยาแล้วก็ เอ่อพระมหินก็ไปเข้าเฝ้าอะไรประมาณนี้อันนั้นเกิดขึ้นที่เอ่อ ตำหนักมเหยงนะคะวันนั้นพอดีกี้ไปที่วัดหลวงชีกุด อ่าวัดหลวงชีกุดมันจะมีวิหารอยู่หลังหนึ่งอยู่ทางด้านฝั่งทางด้านทิศตะวันตกอ่ะแต่มันจะเหลือแต่เสาเสาเสาแล้วนะเขาบอกว่าที่นั่นอ่ะมันจะมีลักษณะคล้ายกับพระตำหนักมเหยงก็พูดง่ายคือเหมือนยกใต้ถุนสูงอ่ะอย่างที่บอกอะค่ะพอในเยอะเริ่มมาอยุธยาช่วงกลางๆไล่มาปลายๆแล้วอ่ะพวกอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะมันจะเริ่มสูงนะคะคือถ้าเกิดอย่างตอนนี้กี้นั่งอยู่บนพระที่นั่งบรรยงรัตนาใช่ป่ะทุกคนดูดิสูงไหม ทุกคนดูรากฐานดิ สูงป่ะ เห็นป่ะทุกคนเห็นไหมสูงไหม สูงมากแต่ว่ามันเป็นการก่ออิฐให้สูงนะคะ แม้กระทั่งพระที่นั่งสุริยะดำริที่อยู่ที่เราเดินผ่านมาแล้วตรงนู้นเหมือนกันก็คือเหมือนจะยกให้สูงอ่ะคือด้วยตัวพื้นมันก็สูงอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ตัวพื้นที่ของตัวพระที่นั่งเนี่ยก็ยกให้สูงขึ้นไปอีกแต่มันก็จะมีตำหนักบางประเภทที่เขาใช้ลักษณะเหมือนแบบต่อเสาอ่ะประมาณนี้นึกภาพออกไหมแล้วก็หลังๆมันก็จะมีรูปแบบของสองชั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าตำหนักมเหยงอ่ะที่กี้ไปเห็นมาที่ตรงวัดหลวงชีกุดอ่ะเออกี้รู้สึกว่าเออว่ะเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้ในอยุธยาเท่าไหร่ ใช่ไหมคะส่วนใหญ่เราก็เห็นแต่ตำหนักตึก ตำหนักกำมะเรียนที่อยุธยาเอ่อตำหนักตึกที่เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นศาลาการประเรียนที่วัดเจ้าย่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเอ่อตำหนักที่อยู่ที่โบราณสถานวัดหลวงวัดขุนเมืองใจ นะคะที่อยู่ทางด้านฝั่งทางด้านทิศตะวัน ตกเฉียง เหนือ คือพูดง่ายอยู่ท้ายสุดอะต้องเดินเดินไปทางข้างหลังอะแล้วก็ไปทางท้ายๆอะวันนั้นกี้ก็แค่ไปส่องส่องไม่ได้เดินเข้าไปเพราะน้องหมาเยอะมากนะคะ ก็ตามนั้นค่ะอ่ะคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือพักเหนื่อย <laughs> เพราะว่าต้องเดินทุกคนดูสภาพนะเมื่อกี้กี้อยู่ตรงโน้นนอยู่ตรงพระที่นั่งไอ้สันเพชรมหาปราสาทใช่ไหมแล้วก็เดินอยู่ขึ้นไปโดนบนพระพาตีมุกใช่ป่ะแล้วก็ไล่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 เดินข้ามสะพานมาขึ้นมาบนพระที่นั่งบรรยงรัตนาตรงเนี้ยทุกคนดูสินั่งอันนี้นั่งของแท้ค่ะทุกคนนั่งพักจริงๆนะคะเพราะว่ามันเหนื่อยไงเดินไปพูดไปมันก็เหนื่อยอ่ะมันก็มีต้องพักมั่งเหมือนกันคืออย่างนี้ค่ะทุกคนพระที่นั่งบรรยงรัตนาเนี่ยเป็นพระที่นั่งที่เขาว่ากันว่าน่าจะสูงที่สุดในจำนวนพระที่นั่งบางคนก็บอกว่าสุริยาตอมรินทร์สูงที่สุดนะคะเอาจริงป่ะ คือตอนนี้นะ คือเอ่อโบราณสถานเนี่ยที่มันหลงเหลืออยู่ตอนนี้มันหลงเหลือแต่รากฐานใช่ป่ะหลงเหลือแต่รากฐานแล้วทุกคนในภาพตามกี้นะกี้กี้จะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของข้อมูล original ดั้งเดิมของเขาที่ตอนสร้างใหม่ๆนะ กี้ว่าพระที่นั่งที่สูงที่สุดในความคิดกี้กี้ว่าน่าจะเป็น สรรเพชรมหาปราสาทหรือเปล่า คือถ้าเราไปยืนตรงท้ายสุดเลยนะคือขึ้นไปบนศาลเพชรใช่ไหมแล้วขึ้นไปตรงท้ายอ่ะคือศาลเพชรมันจะเหมือนกับมันแบ่งแยกออกเป็นสองโซนอ่ะโซนข้างหน้าคือท้องพระโรงโซนข้างหลังพระมหากษัตริย์อยู่ กี้เคยขึ้นไปยืนบนพระที่นั่งตรงท้ายสุดเลยอะค่ะทุกคน มันสามารถที่จะเห็นพื้นที่ต่างๆในวังหลวงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้หมดเลยนะคะแบบทะลุทะลวงมากหรือถ้าจะให้สูงไปกว่านั้นก็คือต้องขึ้นไปบนเจดีย์วัด วัดใหม่ชัยวิชิตอะ แต่ว่าทางมันก็จะแคบๆหน่อยมันจะไม่ค่อยสะดวกเพราะมันจะอยู่ริมใช่ป่ะมันก็จะเห็นศาสตร์ไม่ทั่วแต่ถ้าไปยืนพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทอะมันจะค่อนข้างเห็นแบบ คือเห็นรากฐานที่มันเหลือๆอยู่ของพระที่นั่งอื่นๆอย่างแบบค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ตรงเนี้ยเนื่องด้วยความที่บรรยงรัตนาเนี่ยมันอยู่ท้ายไงมันอยู่เขตพระราชฐานชั้นในและอยู่ติดกับเขตกำแพงหลวงใช่ป่ะทุกคนเห็นกำแพงวังป่ะ เนี่ยกำแพงวังอยู่ตรงเนี้ยเออตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบ คืออาจจะเห็นไปทางข้างหน้าแหละแต่มันเห็นไม่สุดลูกหูลูกตาไงมันมันมันไม่ได้อยู่จุดกึ่งกลางไง แต่ก็ถามว่าสูงไหมมันก็สูงอะนะ ก็ไม่รู้อะสรรเพชรมหาปราสาทกับบรรยงรัตนาเนี่ยคิดว่าแบบ สูสีกันอะนะคะณปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่เลยอันนี้สูงกว่า กี้พูดถึงณปัจจุบันนี้ <laughs> ณปัจจุบันนี้นะคะเอางี้ดีกว่านะคะอ่ามาเที่ยวเนี่ยบางทีอย่าให้มันเครียดมากนะคะทุกคนคือความรู้เนี่ยมันก็มีค่ะทุกคนรายละเอียดใส่ให้ในท้ายคลิปนะคะรายละเอียดที่มันเป็นแบบค่อนข้างจะเป็นทางการอย่างเงี้ยนะคะแต่บางทีเวลามาเดินชมอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยกันในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะเวลานี้ว่ากี้พูดถึงว่าปัจจุบันเนี้ยมันสูงไล่ๆกันจริงๆถ้าเราขึ้นไปตรงไอ้ประปาหลวงนั้นได้ใช่ป่ะสมมติถ้ามันมีบันไดขึ้นไปได้นะกี้ว่าอันนั้นสูงสุดเลย ประปาหลวงสูงกว่าเขาสุดเลยอะนะคะแต่มันขึ้นไม่ได้ไงไม่ใช่อ่ะ หายเหนื่อยละมาเมาส์ต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะได้ออกไปข้างนอกแล้วนะคะใกล้เวลานัดที่กี้จะไปวัดศรีกุกละ ทุกคนคะอันนี้เป็นด้านหลังของพระที่นั่งบรรยงรัตนาถ ทุกคนเห็นไหมมันมีร่องรอยของคราบหินปูนอยู่ อย่างที่บอกนะคะว่าพระที่นั่งองค์นี้นะคะจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระเพทราชานะคะ แต่ว่าบางกระแสบอกสร้างสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะเพราะว่ารูปแบบการก่อสร้างของพระที่นั่งองค์นี้มันจะมีความคล้ายคลึงคือคล้ายๆเหมือนนวัตกรรมในการสร้างต่างๆเนี่ยเขาจะมีความคล้ายกับพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ที่วังนารายณ์พูดง่ายคือมีน้ำล้อมรอบเอยอะไรเอยทุกคนเห็นไหมกี้เคยลงไปยืนตรงนั้นดูกี้เคยลงไปแล้วตรงนั้นนะคะมีคนบอกกี้ว่าเวลามึงยกเวลายกมือทำไมมึงต้องถือขวดแล้วจะให้วางตรงไหนอ่ะคือถ้าวางเนี่ยเผลอๆเดี๋ยวมันลืมไงเราไม่อยากทิ้งขยะทุกคนหรอกไหมเออบางทีก็อย่าไปซีเรียสมันมากเลยนะคะแค่แค่แค่แก้วเนี่ยบางที วันนี้มีมีน้องคนนึงบอกพี่กี้มึงเอาเอาเอาแก้ววางก่อนได้ไหมบอกโอ๊ยแล้วมันวางแล้วบางทีมันก็ลืมไงประมาณนี้นะคะแหม เดี๋ยวทำไงดีล่ะอ่ะเอางี้ละกันทุกคน แป๊บนึงนะ อ่ะพอใจยัง <laughs> อ่ะเอาใส่นิ้วนี้ไว้อ่ะพอใจยังพอใจยังอ่ะโอเค อ่านี้ค่ะทุกคนอันนี้นะคะมันเป็นแบบข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้มันเป็นบ่อเลี้ยงปลาเห็นไหมคะตรงนั้นมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นวนวนวนที่เคยลงไปแล้ว เคยมาที่พระที่นั่งองค์นี้แล้วนะคะแต่ตอนนี้เราจะไม่ลงนะหญ้าเยอะเหลือเกินค่ะเดินไม่ไหว แล้วก็ตรงนั้นน่ะมันจะมีเหมือนน้ำพุนะคะตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็ทางสองฝั่งเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันมีมันมีเป็นคูน้ำล้อมรอบนะพระที่นั่งองค์เนี้ยเนี่ยมันมีคูน้ำล้อมรอบทุกคนเห็นไหม อ่าฝั่งเนี้ย เมื่อก่อนอ่ะสมัยก่อนที่สร้างใหม่ๆมันจะมีศาลายื่นลงไป ฝั่งนี้มันก็จะมีศาลายื่นลงไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงตรงเอ่อ เอ่อรูปแบบสันนิษฐานตรงนั้นนะเราก็จะรู้เดี๋ยวกี้จะให้ดูนะคะส่วนอันนั้นคือพระตำหนักตึกโคหสวรรค์ตรงนั้นนะคะเป็นที่อยู่ของกรมหลวงโยธาทิพย์แล้วก็กรมหลวงโยธาเทพเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายของฝ่ายในที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็จุดสำคัญค่ะทุกคนวันนั้นกี้เคยพาทุกคนลงไปดูใกล้ๆมาแล้วนะคะไปย้อนดูทุกคนเห็นว่าตรงนั้นมันมีร่องรอยของกำแพงหลงเหลืออยู่ จำได้ปะที่กี้บอกว่ากำแพงวังหลวงอ่ะมันจะเหลืออยู่ตรงนี้หนึ่งจุด นี่ตรงนี้พระที่นั่งทรงปืนนี้หนึ่งจุด วัดธรรมิกราชตรงนู้นอีกหนึ่งจุด วัดพระศรีสันเพชรตรงนู้น อีกประมาณหนึ่งจุดเหลือของกี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเหลือแบบเต็มๆนะเหลือที่มันเป็นเสมาแบบสูงๆนิดหน่อยแต่ตรงฝั่งพระที่นั่งทรงปืนอ่ะตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นลักษณะของเสมาคล้ายๆเหมือนป้อมเลยมันน่าจะวางปืนใหญ่ได้ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จุดเนี้ย อ่ะทุกคนดูนะ ทุกคนไปย้อนดูได้นะคะกี้พากี้พาไปดูใกล้ๆมาแล้วด้วยนะคะคือไปถ่ายจากข้างนอกแล้วก็ไปถ่ายจากข้างในด้วย จุดนี้แหละค่ะทุกคนที่เขาบอกว่าตอนที่เราเสียกรุงอ่ะ แล้วทางฝั่งพม่าเนี่ยเขาระบุว่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัตของเราเนี่ยนะคะ ท่านทรงหนีออกไปจากประตูข้างหลังวังนี่แหละ ตรงนั้นน่ะมันจะมีประตูนะคะทุกคนตรงนั้นมันจะมีประตูนะ เนี่ยเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะมันจะมีประตู เนี่ยมันจะมีประตูใช่ไหมคะแล้วพระองค์ก็หนีออกไปจากตรงบริเวณตรงจุดนั้นแหละตรงกำแพงตรงนั้นแหละแล้วมันเหมือนกับฝั่งพม่าก็บุกเข้ามาคือต่างคนต่างแบบไอ้ทางข้างนอกก็จะเข้ามาทางข้างในก็จะหนีออกไปนึกออกป่ะ ทางฝั่งนู้นเขาก็ยิงเข้ามาพระองค์ก็เลยสวรรคตอยู่ตรงนั้นเลย อันนี้คือข้อมูลของทางฝั่งเขานะแต่ทางฝั่งเราเนี่ยเขาบอกว่า ท่านทรงปลอมตัวแล้วหนีไปไง แล้วก็ไป อดตายอ่ะ ไม่มีคือหิวอ่ะคนเคยคนไม่เคยลำบากอ่ะเนาะ ก็ไปอดตายอยู่ที่วัดคลองจิกอะไรอะนะคะแล้วก็ ไม่ถึงกับไปอดตายนะเขาบอกว่าไปไปโดนจับได้นะคะแล้วกลับมาอยู่ไม่กี่วันก็สวรรคตสิ้นพระชนม์ไปนะคะ เนี่ยค่ะจุดนี้แหละวางตรงกำแพงทางด้านหลังวังหรือว่ากำแพงทางฝั่งทิศตะวันตกเพราะว่ากี้ดูแล้วว่าวังหลวงเนี่ยมันมีประตูแค่สองประตูคือประตูนี้กับประตูนี้พระองค์คงไม่น่าจะปีนหรอกนะคะมันคงจะไม่น่าจะปีนหรอกเขาเขาคงจะหนีไปทางประตูนี่แหละและไอ้ทางฝั่งพม่าเขาก็เข้ามาพอดีในเวลานั้นนะคะ เนี่ยค่ะอ่ะโอเคค่ะ ไปค่ะทุกคน กี้กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่กี้นั่งอยู่บนเนี้ยนะโหแบบเย็นสบายมากเลยอะหายเหนื่อยเลยนะคะไม่แปลกใจเลยว่า ทำไมพระที่นั่งองค์นี้ถึงเป็นพระที่นั่งสุดโปรดที่ทรงโปรดปรานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระพระเจ้าเสือพระนารายณ์พระเพทราชา แม้กระทั่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะคะท่านทรงสิ้นพระชนสวรรคตบนพระที่นั่งองค์นี้นะคะ บนพระที่นั่งองค์นี้เลยบรรยงรัตนานี่แหละ ตอนแรกอะที่เข้าใจว่าเป็นพระที่นั่งทรงปืน ไม่ใช่นะคะองค์นี้แหละนะคะ มันเป็นลักษณะของจตุรมุข เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยม คือถ้าเป็นจักรวรรดิไพชยนต์เนี่ยจตุรมุขแต่เป็นแค่ฐาน ใช่ไหมคะส่วน วิหารสมเด็จสันเพชรปราสาทสุริยะอมรินทร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอาคารทรงยาวทั้งหมดแต่เพียงแค่ว่ารูปแบบการใช้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปส่วนสุริยะอมรินทร์เนี่ยก็น่าจะเป็นจตุรมุขเหมือนกันแล้วเหมือนมีการทำมันจะมีเสาสูงๆขึ้นไปเขาบอกว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านทรงขึ้นไปอยู่บนนั้นใช่ไหมคะประทับที่นั่นสามารถมองมองข้ามไปเนี่ยเห็น เห็นเรือเห็นแบบมุมไกลๆของแม่น้ำลพบุรีได้สบายๆสมัยก่อนมันไม่ได้มีต้นหมากรากไม้บ้านช่องอะไรขนาดนี้นะคะตึกรามบ้านช่องสูงๆมันไม่มีแบบนี้หรอก มันก็มองเห็นทะลุทะลวงอะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยงรัตนานะคะทุกคน เพราะว่ามาวังหลวงเนี่ยบางทีกี้แบบอย่างที่บอกอะถ้ามาตรงนี้ทีไรก็ต้องมีเป็นชั่วโมงอะเพราะว่าคลิปเมื่อกี้นี้เนี่ย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเดินอยู่ตรงแถวๆพระที่นั่งสัตว์เพชรมหาปราสาทแล้วก็พูดค้างไว้นะคะมันก็ตัดไปก่อน ก็เลยมาต่อเนื่องกี้ก็เลยเดินมาตรงนี้เลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปจบอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าใกล้เวลาจะนัดแล้วเดี๋ยวทุกคนตรงนี้ทางมันค่อนข้างจะลำบากยากเข็ญเลยนะคะเนี่ยเวลาจะขึ้นจะลงระวังนะคะทุกคน คนแข้งขาไม่ดีเนี่ยก็ระวังหน่อย <sighs> ดูดิ หญ้าเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยมันมีร่องรอยอยู่เห็นว่าเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นยางมันเป็นจตุรมุข สวยมากนะ ที่นี่สวยจริงๆค่ะทุกคนนี่ขนาดว่าตอนนี้เรามาในเวลาที่ มันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะขึ้นไปนั่งข้างบนยังรู้สึกเย็นสบายจริงๆเลยอาจจะเป็นเพราะมันใกล้น้ำใกล้น้ำใช่ไหมคะแล้วมันสูงไงพอสูงเสร็จพอลมมันมาเนี่ยมันก็ได้แบบ คือมันมันได้บรรยากาศมันดีจริงๆอะนะคะ คือมันคือถ้าเกิดว่าพระที่นั่งองค์เนี้ยนะ พระนารายณ์เป็นผู้สร้างนะคะ อย่างที่กี้คิดอย่างที่กี้เข้าใจและอย่างที่กี้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะกี้ไม่รู้นะบางคนอาจจะบอกพระเพทราชาก็แล้วแต่นะแต่กี้คิดว่าน่าจะเป็นพระองค์อ่ะนะคะถ้าพระองค์ทรงสร้างที่เนี่ย กี้ว่าก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะ พระองค์น่าจะชอบอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย มีน้ำมีต้นหมากรากไม้ คือพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ที่วังนารายณ์ที่พระองค์เอ่อประทับอ่ะนะคะตอนนั้นสิ้นสิ้นพระชนบนพระที่นั่งองค์นั้นเหมือนกันนะคะ ในนั้นก็มีน้ำวนมีเลี้ยงปงเลี้ยงปลามี โอ้ทำทำภูเขาน้ำตกอ่ะ อยู่ในนั้นเลยนะแล้วก็ปลูกเป็น ต้นไม้หอมๆนะคะ อย่างวังนารายณ์เนี่ยจะมีต้นไม้เก่าๆอยู่ต้นหนึ่งคือต้นจันเก่าแก่นะคะ อยู่ในเขตพระราชฐานชั้น ชั้นกลางของเขาอะนะคะ ก่อนจะเข้าไปตรง เอ่อกำแพงวังอะนะคะ กี้ไปยืนดูตรงนั้นอะบ่อยๆ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นคูน้ำล้อมรอบล้อมรอบ สมัยก่อนสวยกว่านี้เออสมัยก่อนมันก็คงจะแบบ เออใสกว่านี้หรือว่าอะไรกว่านี้นะคะเพราะตอนนี้ก็ต้องรอเขามาขุดลอกคูคลองแหละ ตรงนี้ต้องทำอีกเยอะอะค่ะ โอ้ยดูว่ามีปลาเสือด้วย ปลาเสือจากปลาเสือปะ ล้อมรอบเนี่ยค่ะ นะคะ สวยมาก แต่อย่างที่บอกนะคะว่า เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาเปิดให้เข้าชมโบราณสถานเต็มรูปแบบของอยุธยาเนี่ย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาดูแลพื้นที่ตรงนี้แหละนะคะ เขาเข้ามาทำกันอยู่ประจำอยู่แล้ว สวยจังเลยอ่ะ มุมนี้ก็จะมองเห็นเจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญอย่างที่กี้บอกว่าสมัยก่อนอ่ะ เราไม่รู้ว่าต้นหมากรากไม้มันเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะคะ นะคะ ถ้ามันไม่ได้มีเนี่ย มันจะสามารถเห็นเจดีย์สามองค์ของวัดพระศรีสรรเพชญได้สบายๆเลยนะคะ สวยมากค่ะ บรรยงรัตนาถนะคะ ทุกคน งาม หยด เดี๋ยวพาไปดูรูปแบบสันนิษฐานค่ะทุกคน จะได้เห็นชัดเจนว่าพระที่นั่งองค์นี้หน้าตาเป็นไง แต่กี้จะไม่เดิน เอาไงดีอะ พระพาตีมุกนี่เราก็ขึ้นไปหลายรอบแล้วนะคะทุกคน พระตำหนักสวนกระต่ายนี่ถ้าไปตอนนี้นี่สงสัย ปลูกข้าวกินได้นะคะ ที่นั่นนะเพราะว่า น่าจะยากขึ้นเยอะกว่าแถวนี้อีกมากเลย เพราะว่าโซนนั้นนะปกติก็ไม่ค่อยมีคนเดินไปเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะ ท้ายท้ายวัดพระศรีสรรเพชญ ที่เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร ทุกคนดูดิเห็นปะ อันนี้คือ รูปแบบของบรรยงรัตนาถพระที่นั่ง สมัยก่อนมันเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นปะ มันจะมีไอ้เนี่ยไอ้ศาลาเนี่ยยื่นลงไปในบ่อน้ำเห็นปะ แล้วเนี่ยมีซุ้มทางเข้าสองทางแล้วตรงนี้มันจะมีเป็นตำหนักอยู่ ฮะมีมีตรงนี้อยู่ ใช่ไหมตรงนี้ก็จะมีอันนี้อยู่แต่เมื่อกี้ที่เข้าไปเห็นเหลือแต่ซากไม่เหลืออะไรนะคะข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนอาคารเนี่ยในนี้มันจะมีบ่อเลี้ยงปลาตรงนี้ก็มีตำหนักมีห้องส่งน้ำของพระนารายณ์ด้วยนะคะ ส่วนบนนี้ก็เป็นรูปแบบอย่างนี้สวยงามวิจิตรบรรจงจริงนะคะทุกคน เห็นบอกว่าคนโบราณเนี่ยเขามี คือสมัยโบราณเนี่ยนะคะทุกคน ช่างสมัยก่อนอ่ะเขามีฝีมือมากนะคะ ช่างแบบ พูดง่ายคือคัดเอาหัวกะทิมาเลยอะนะคะแล้วก็ ยุคของพระนารายณ์ก็เป็นยุคที่มีความรุ่งเรืองสูงในเรื่องของการก่อสร้างต่างๆใช้ศิลปะ ทางด้านตะวันตกเข้ามาด้วย ไป ไปไป เก้า เก้า ชื่อเก้าใช่ไหม
ที่เขามาปล่อย
อ๋อ น้องหมาวิ่งมาสติสัมปชัญญะเสียไปนิดนึง <laughs> เอาใหม่เมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อโอเคคือศิลปะการก่อสร้างของอยุธยาในยุคพระนารายณ์นะคะทุกคนมันจะมีความเป็นแบบตะวันตกเข้ามาด้วยจะสังเกตว่าก็จะมีการทำเป็นน้ำตก น้ำวนน้ำพุนะคะการก่อสร้างตึกรูปแบบที่มันสูง เอ่อไม่ใช้เสาอาคารสองชั้นอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะเพราะว่าพระองค์เนี่ย ทรงแบบ ให้อารยธรรมของชาวตะวันตกเนี่ยเข้ามาในสยามมากนะคะเราเอ้ยสมัยสมัยนั้นยังไม่เรียกว่าสยามดิต้องเรียกว่าอโยธยาเนาะอยุธยาใช่ แต่ทีนี้ว่าพอมาใน ยุคหลังๆเนี่ยนะคะการก่อสร้างในยุคของรัตนโกสินทร์เนี่ยช่วงรัชกาลที่หนึ่ง ที่สามที่สี่ที่ห้าโหอันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะคะทุกคนยิ่งยิ่งวัดในกรุงเทพนะคะวัดดังๆวัดที่แบบ วัดพระแก้ววัดโพวัดอรุณ วัดสุทัศน์ใช่ไหม ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหแบบ วิจิตรบรรจงนะคะเขาบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงทรงแบบสร้างแบบเพื่อที่อยากจะ ให้มันมีความคล้ายคลึงกับอยุธยาในยุคของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพราะว่า ถ้าพูดถึงอยุธยาเนี่ยนะคะ พระมหากษัตริย์ที่สร้างวัดมากที่สุด ต้องยกให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะท่านนี่โอ้โหบูรณะไปทั่วจริงๆนะคะทุกคนเหนือใต้ออกตกท่านไปมาหมดพิษณุโลกจำได้ไหมคะวัดพระพุทธชินราชหรือว่าวัดต่างๆนานาที่อยู่ทางโซนเหนืออะไรเงี้ยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านก็ทรงไปบูรณะอยู่ตลอด วัดพระนอนจักรีวัดขุนอินทประมูลท่านก็เคยเสด็จไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะอ่ะโอเคค่ะทุกคน ไป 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 เจ้าค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าพี่หัวใจวายไปทำไงนะฮะน้อง น้องหมาน้องหมานี่ชื่อเนี่ยเนี่ยมันชอบวิ่งมาตัวนี้ แสบมากเลยอ่ะไปละไปละ น้องหมาค่ะทุกคนในนี้จะมีน้องหมาอยู่หนึ่งตัวชอบวิ่งมา ทุกคนคะอันนี้คือพระเอ่อพระพาติมุกนะคะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ขึ้นไปแล้วนะมัน จวนเจียเวลาแล้วนะจะได้เวลานัดแล้ว พระพาติมุก บรรยงรัตนาถนะคะพระที่นั่งทรงปืนไม่เหลือซากแล้วนะคะ อันนั้นประปาหลวงสันเอ่อสุริยาตอมรินทร์สันเพชรมาสันเพชรมหาปราสาทแล้วก็วิหารสมเด็จ นะคะ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยไม่เอาทำไม ไปแล้ว <laughs> มา ดูดิ เต็มใช่ไหมเชื่อกี้ยังว่ามันมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะ <laughs> <laughs> แล้วมันก็จะได้เห็นความโก๊ะๆนะคะประมาณว่าเนี่ยถ้าถ้ามันตัดต่อก็จะไม่เห็นความรู้สึกว่าเวลาที่เรามาในโบราณสถานเนี่ยนี่คือสิ่งที่กี้จะต้องได้เจอกี้จะเจอแบบนี้ตลอดนะคะ หมาน้อยมันก็จะวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยแต่มันไม่กัดมันไม่กัดมันก็คงจะแบบอยากเล่นกับเราอะ ทุกคนอันนี้เป็นแนวกำแพงนะคะเป็นแนวกำแพงที่จะเดินเข้าไปสู่เขตพระราชฐานชั้นในนะคะอันนี้คือกำแพงย่อยนะ กำแพงหลักอยู่ตรงนู้นนู่นกำแพงของชั้นกลางอยู่ตรงนู้นโคตระหนานะคะ ยิ่งบริเวณกำแพงตรงบริเวณเขต เอ่อพระราชฐานชั้นในตรงพระที่นั่ง พระตำหนักโคหสวรรค์ตรงนั้นนะคะทุกคนโอ้โหยิ่งโคตรหนาเลยเพราะว่าตรงนั้นนะคะมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นทหารเฝ้า โขนที่เป็นผู้หญิงเฝ้าอีกนะคะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นตำหนักในไงเป็นฝ่ายใน ผู้ชายห้ามเข้านะคะประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอ้โหพระตำหนักสวนกระต่ายนี่ทุกคนดูดิพี่จะไปยังไงอะ ไม่สามารถนะคะขอพาดไว้ก่อนนะคะ ไปย้อนดูในตอนที่กี้เคยพามาแล้วนะคะทุกคน แต่ขอบอกให้นะคะว่าตอนนี้บรรยากาศร่มรื่นที่สุดเลยอะ ฝนมันจะตกด้วยไงคะ น้องหมาเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อน้องก้าวค่ะชื่อน้องก้าวที่กี้จำได้ว่าคราวที่แล้วมากี้ก็เคยเจอเขาแต่ว่าเขาก็จะวิ่งอย่างนี้แหละ แต่เขาไม่ทำอะไรนะคะ แต่ทีนี้ว่าด้วยความที่แบบพอหมาวิ่งมาเราก็จะสติหลุดไปนิดนึงเหมือนกันนะคะแต่ไม่เป็นไรช่วงนี้เริ่มจะ สติดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเมื่อก่อนนี่โอ้โหแบบ มือไม้ร่วงเลยนะคะเพราะว่าแบบเรากลัวไงประมาณนี้แต่หลังๆก็เลยเออตั้งสติได้หน่อย โหดูหญ้าดิ <laughs> โอ้ยดูทุกคนดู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  อันนี้เราอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ป่ะเนี่ย เรียกเรียกถูกไหมเนี่ยทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ใช่ไหม ทุ่งทุ่งลาเวนเดอร์เออใช่ไหมเออประมาณนั้นน่ะโอ้ด้วยโอ้โหดูดิ พระเจ้า อันนี้เราปลูกข้าวกินหรือเปล่าเนี่ย พูดถึงปลูกข้าวกินนะคะทุกคนตอนพม่ามาล้อมเราเนี่ยเขาปลูกข้าวกินเลยนะคะ เขาปลูกข้าวกินเลยอะด้วยความที่เขาเรียนรู้พฤติกรรมการใช้ชีวิตของชาวอยุธยาเรานะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือมาวังหลวงครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่มาเดินดูเฉยๆนะคะว่าเอ้ยหญ้ามันเยอะนะหรือว่าอะไรไม่ใช่นะ คือจริงๆแล้วหนึ่งกี้อยากมาดูว่า ก่อนที่กรมศิลป์จะเข้ามาบูรณะพื้นที่ตรงเนี้ย ทุกคนคิดดูว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง นี่คือแค่ซอฟๆนะ ใช่ไหม สมัยนั้นนะเขาบอกว่ามันเป็นป่าละเมาะเลยนะคุมโบราณสถานหมดเลยนะ วัดวาอารามต่างๆพระเพอที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะที่เขาเป็นโบราณสถานเนี่ย ก็จะเป็นอย่างวันนี้ไม่ง่ายนะนะคะ ถึงได้บอกว่าเนี่ย มีเวลาก็มาเดินเดินค่ะคือกี้ยังมีมีแรงมีกำลังอยู่กี้ก็จะพามาเดินนะ มาจนกว่าจะไม่มีแรงมาเดินอะนะคะ นี่ค่ะ วิหารสมเด็จ เรากำลังจะเดินออกไปสู่เขตพระราชฐานชั้นนอกกันแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินฉนวนทั้งหมด เห็นไหมคะ ยิงยาวไปสู่วัดพระศรีสันเพชรที่กี้บอกเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราจะต้องผ่านสวนองุ่น สวนองุ่นอยู่ขวามือเรา เป็นที่ตั้งของพระตำหนัก สระแก้วกับศาลาลวดนะคะ ส่วนสวนกระต่ายวันนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่ทันจริงๆค่ะ อ้อมมันไม่ทันแน่ ใกล้เวลานัดแล้วค่ะ เดี๋ยวกี้จะต้องไปสีกุกแล้วนะคะ ทำงานก็ต้องแข่งกับฝนด้วยนะคะเนี่ยฝนถ้าเขาฝนตกอีกเขาเนี่ยโอ้โห งานงานงอก เดี๋ยวพอเราเดินผ่านตรงนี้ออกไปใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเป็นกำแพงชั้นกลางใช่ไหมเนี่ยพอผ่านออกไปเสร็จเนี่ยอย่างที่กี้บอกว่าขวามือจะเป็น เขตสวนองุ่นเป็นที่ตั้งของพระตำหนักศาลาลวดกับพระตำหนักสระแก้ว อยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนั้นเราเห็นรากฐานของพระตำหนักสระแก้วอยู่แต่ศาลาลวดน่าจะอยู่ริมน้ำตรงนู้นนะคะ ก็ต้องไปย้อนดูอีกนะคะกี้เคยพามาแล้วอีก ส่วนฝั่งทางด้านนี้ จะเป็นท้องพระคลังมหาสมบัตินะคะเป็นหอพระมณเฑียรธรรมตึกพระคลังสุพรัตน์ตึกพระคลังวิเศษตึกพิมานอากาศ ตรงนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าสามกรมที่โดนจับมาไว้ที่เนี่ยก่อนจะนำไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญา กี้ขออนุญาตไม่เดินไปจนชิดกำแพงวัดพระศรีนะ เดี๋ยวออกตรงนี้เลยดีกว่า โห ไหวไหมเนี่ย ไหวสิอ่ะโอเค มาขนาดนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนเขตสวนองุ่นเห็นไหมคะ ร่มรื่นมากนะคะนี่ขนาดหญ้าเยอะขนาดนี้ยังมีความร่มรื่นเลยนะคะ อ่ะไปค่ะ พระราชวังหลวงพระราชวังโบราณค่ะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยถ้ามาอีกทีนึงก็คงจะเรียบกริบนะคะแถวเนี้ยอย่างที่บอก ให้เวลาเจ้าหน้าที่เขาดูแลหน่อยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่ามาเนี่ย ไม่ได้ให้มาดูว่าโอ้โหมันมันรกขนาดนี้ ก็มันก็แหม <laughs> นะทุกคนคะมันไม่มีคนมาเดินนะมันก็เดี๋ยวเขาก็มาทำใจเย็นๆนะคะ อยากจะดูกิ๊บกิ๊บไปย้อนดูที่กี้เคยพามาคราวก่อนนู้นนะคะเพราะมาหลายรอบแล้วคุณจะเอาแบบไหนอ่ะหญ้าไม่มีเลย หญ้าขึ้นหนึ่งเซนหญ้าขึ้นสองนิ้วหญ้าขึ้นห้านิ้วหญ้าขึ้นท่วมหัวกี้มีหมดอ่ะเพราะว่ามาบ่อยมากนะคะ เหนื่อย <laughs> เฮ้ย นี่ค่ะ ท้องพระคลังมหาสมบัติของกรุงศรีนะคะ แต่แต่ถ้าเราไปที่วังนารายณ์เนี่ย มันจะเป็นสิบสองท้องพระคลังนะคะทุกคน เขตพระราชฐานชั้นนอก สงสัยจะต้องหาเวลาไปอีกแน่เลยเนี่ยพูดถึงบ่อยเลยนะคะ ไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ ช่วงเดือน กรกฎาที่เป็นช่วง เอ่อ ครบรอบวันสวรรคตของพระนารายณ์ใช่ไหม แล้วก็ฉลองสามสิบสามปีด้วยแล้วของนั่นอะงานใหญ่เลยอะที่เสียดายเสียดายนะคะช่วงนั้นโควิดกำลังหนักเลย เดินทางลำบากเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหาเวลาไป วังนารายณ์กันอีกนะคะ คอยติดตามชมกันต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะคะกี้ก็จะไป ตามเหตุและผลตามความเหมาะสมที่มันไปได้เดินทางได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะนะคะ ในส่วนของพระราชวังหลวงของกรุงศรีอยุธยานะคะวันนี้พามาเดิน ชิวๆออกกำลังกายกันนะคะ วัดพระศรีก็อีกไม่นานก็น่าจะเปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะแล้วกี้จะแจ้ง เร็วๆนี้ก็ถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็คงกี้คงมาเลยแหละนะคะไม่ต้องห่วงถ้าเห็นกี้มาเมื่อไหร่แสดงว่าเขาเปิดแล้วนะคะ เล็งอยู่เหมือนกันนะคะ ไปค่ะทุกคนในส่วนของพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณวันนี้นะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดศรีกุกค่ะทุกคนนะคะสำหรับใครที่รอ มังมหานรธาตอนที่สามตอนจบอยู่นะคะ ติดตามชมค่ะไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ